มาแล้ว การเลือกงูนะ อ้าว โอเค เออ สวยเลยอ่ะ
ตั้งสองหัวไง
อืม เออ สาวสองหัว
เก๋า
เออ เก่าเปล่า
เก๋า
ข้างใน ตัวใหญ่เลย อาหารปลาฉลามนะครับ กินไหม พุดมีปลาไหลมอลเล่ด้วย
กินดิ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 
ตะโขงอินเดีย เนี่ยมันไม่ใช่ <laughs> กระรัน กระรันปลาอะไร ปลาอะไร
อะลีเกเตอร์
ใช่ เนี่ยเนี่ย ดูเขาวิ่งดูดิเหมือน เหมือนค้างคาวเปล่า เนี่ย นี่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 
ยังมีสัตว์ปีกอีก
กำลังครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันครับ
มอนสเตอร์อควาเรียม
พัทยา อ่ะเดี๋ยวเรามาดู มาชมสัตว์น้ำนะ แล้วก็อควาเรียมนะเขามีตู้ปลา มีอุโมงค์ปลา แล้วก็มีสัตว์แปลกด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ
แต่ก็คือเต่าสามเต่าสองหัว
ใช่ ไป เราเข้าไปข้างในกัน
ที่นี่เปิดทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้า ถึง หกโมงเย็น
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในครับ ผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบ เด็กแปดสิบ เด็กต่ำกว่าเก้าสิบเซนเข้าฟรีนะครับ
เข้าขวามือนะจ๊ะ ห้องน้ำและร้านกาแฟด้านในซ้ายมือจ้ะ
เรียกที่นี่เป็นสวนสัตว์พัทยาก็ว่าได้เลยครับ มีทั้งสัตว์น้ำ สัตว์บก สัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และสัตว์แปลก สัตว์ประหลาด
นี่ปลาอะไรครับ
ตาเลย
เออ มีผู้รู้มาด้วย ปลาแรด นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ พอเดินเข้ามาแล้ว มีหลายสีด้วยนะปลาแรดนะ สีแดง ปลาช็อกเกอร์ ชักชักเกอร์ ใช่ ปลาชักเกอร์ อันนี้เป็นงูหลามยักษ์นะครับ โซนงู หลายพันเลย เฮ้ย งูอนาคอนด้าเขียวอ่ะ อ๋อไม่เห็น ไม่มี เพียบเลย
ต่อเลยต่อเลยเดี๋ยวปังปังให้ถูกกว่าเนาะ
ดุบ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  อันนี้เขามีถ่ายรูปกับ น้องงูแล้วก็นกด้วยนะครับ สามสิบบาท มาแล้ว การเลือกงูนะ อ้าว อ๋ออ่ะมามิ มามิต้องอยู่ด้วยอ่ะ ป่าป่ามามิมา <laughs> ตัวใหญ่ มาเร็วเร็ว โอเค เก็บ โอ้ครับ
ดูเฮียดูเฮียอยู่กับอะไร
เฮ้ย โอ้ยไม่กลัวด้วย
น้องไปไหมไม่ไหวแล้ว
อันนี้งูหลามยักษ์ป่ะครับ ใช่ เออ
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
พวกเรายังอยู่บริเวณด้านหน้ายังไม่ได้ไปไหนเลย
สุดแขนเลย ถ่ายรูปกับนกเขานะครับ นกเขาอินทรี สีเหมือนอินทรีจริงๆ เดี๋ยวให้การัณให้อาหารสัตว์ก่อนอันนี้ก่อนเข้าจะไปเข้าไปดูปลานี่ก็จะเป็น ด้านหน้าก็จะเป็นโซนสัตว์ก่อนนะครับ มีสัตว์หายากสัตว์แปลก นกเขาอินทรี เออสวยเลยอะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ การัณพามาดูอะไรเนี่ย
เต่าสองหัวไง
อืม เออเต่าสองหัว กระดองเขาติดกันนะ
ใช่
น่าจะผิดปกติ
เต่าสองหัว
เออเต่าสองหัว
เหรอครับ
ใช่
แล้วเขามีกี่ขาครับ
ไม่รู้
การนับดิ เนี่ยแบบแนวในเนี้ยเขาเขียนไว้ว่า
การัณการัณนี่ปลาอะไรลูก ปลาอะไร
ปลาข้า
ปลาค่าเอาปลาของการัณเหรอ ปลาของการัณเหรอ อ่ะปลาค่า ครับปลาค่า ใกล้ๆเลย นี่สามารถน่าจะให้อาหารได้ด้วยเนี่ย ด้านบนก็เต่าสองหัวอีกตัวหนึ่ง เนี่ย แต่มันมันไม่หันหัวมาไหนดูข้างล่างข้างล่างก็สองหัวเหรอ อ๋อเออ ตัวมันติดกันนี่ลูก นี่เต่า alligator อะไรเต่า snapping สองหัว ไปอาหารสัตว์ยี่สิบ ให้อาหารสัตว์เพียบเลยอ่ะไปการไปกับคุณกง
อ่ะไม่ให้ก็ไม่เอา
อ่ะไปไป มีฟาร์มหลัง ควายแคะเหรอ หน้าแปลกๆ นี่วัวแคะ ไปมีโซนต่อไป
อ๋อนี่ไงมามีเจอแล้ว
ดึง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 
<laughs>
ดึงดึงดึง
ลิงอะไรนะ ลิงแบรนด์นันซีเลยเหรอ
เอ้าเขาหนีไปนู่นแล้วนู่นขึ้นต้นไม้
ลิงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเราจะดูตัวนี้ก่อน
<laughs> คันคัน ไป
นู่นนั่น
การการ การอันนี้นกอะไรอะลูก น่ะ นกนั้นอะนกอะไรอะ
เชอร์เบอรี่
นกอะไรนะ
ฮัทเชอร์เบอรี่
นกคัชโชเวอรี่ ดูนกคัชโชเวอรี่ นกไดโนเสาร์ ลองลองนั่งดูกับป๊าป๊าที่เห็นปลาอะไรตัวใหญ่ๆอะ
ปลาเก๋า
ปลาอะไร
ปลาเก๋า
เออเก๋าเปล่า
เก๋า ปลาเก๋าตัวเล็กๆเนี่ยคือปลาอะไร
กาการรู้ว่าปลาอะไร ปลาอะไร
ไม่รู้
เอาเดี๋ยวปลาสายปลาเก๋ากัน นะครับตัวอยู่ข้างใน ตัวใหญ่เลยนี่
ปลาปลาตัวเล็กๆอย่างนี้เขาเรียกว่าปลาอะไร
มีตัวนี้ตัวหนึ่ง ปลาเก๋ามีให้อาหารนกด้วยครับ นกอะไรเนี่ย <laughs> นก เพอริเพอริแกน แต่ที่เราจะมาให้นี่คือให้อาหารปลาฉลามนะครับ ห้าสิบว่าห้าสิบบาทปะ หอยอาหารปลาฉลามยี่สิบบาทเองเหรอ วายวนอยู่นี่ มามา
นี่ไงปลาไหลมอเล่มันอยู่ในรู
กินไหม กินไหม
มันเหมือนยังมองไม่เห็นนะ
กินแล้ว
การันแค่มัน
เราต้องปล่อยมันจมไปนี้หน่อยนึงเพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำ
ไหนมาไป กินไหม พูดมีปลาไหลมอเล่ด้วย <laughs> ไม่มีปลาอะไร ปลาฉลามเสือดาวปะ
ไม่มีใครกินเลย
โอ้ย
เนี่ยอย่าลงมอเล่นั่งดูดีๆนะอย่างนี้
อยู่ไหน
มาดิ
อาหารยังไงเนี่ย เออ
หาโมเล่ไม่เจอ
นี่ไง
นี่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 
เอาให้มันเอามาให้โมเล่เฮ้ยอย่าเพิ่งกินให้โมเล่มากิน เฮ้ยโมเล่มัน
โอ้ที่บอกกำลังนอนอยู่
น้ำมันวนน่ะ
ถือถือแบบนี้
เดี๋ยวก่อนนะนั่งอยู่ผมจะให้โมเล่มัน
เอ้ยมันมีสองตัวอยู่ในรูเห็นป่ะกะลัน
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
ได้ไหม
โมเล่บอกจะได้กินไหมเนี่ย
เอาเลยนี่
มันน้ำมันวนน่ะมาแน่เอา เอากินดิวะ นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาแล้วเอาตรงเลยนะเอาตรงเลยนะเอ้ยไม่ตรงอีกหน่อยเดียวเดี๋ยวผมทำให้มันตรง โอเคไหม
เอามีสองชิ้นมีสองชิ้น
เอาแล้วเอาแล้ว กินดิโมเล่ เออ เอาแล้วเอาแล้วตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้ว ตรงแล้วกินดิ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 
ยังไม่กิน
เอาไม่กินเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกินแล้วกินแล้วโทรศัพท์ไปถือดินี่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  มาอยู่นี่ไง
ปลาฉลาม
มันตอดไปแล้ว
เฮ้ยกินแล้วกินแล้วมอเล่ มอเล่กินไปแล้ว
ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เอาเลย เอาเลยเอาเลย มอนสเตอร์อควาเรียมพัทยา มีหลายโซนนะครับ นี่ยังไม่ไปถึงอุโมงค์ปลาเลย การัน รู้จักปลาตัวเนี้ย ตัวอะไร ตัวอะไร
พังพร
อืมตัวเนี้ยที่มัน ที่มันสู้กับงูได้ตัวเนี้ยพังพรอ่ะ กินงูด้วย เพิ่งเคยเห็นเลย พังพร แมวเซอร์วัล แมวเซอร์วัล โอ้สวยอ่ะ การัน แมวเซอร์วัล เนี่ยแมวเซอร์วัล
ทำไมถึงเป็นแมวเซอร์เวลอ่ะป๊าป๊า
เริ่มเข้าโซนตู้ปลาเออแมวเต่าตัวนี้ตัวใหญ่ ดูตอนแรกเหมือนเหมือนรูปปั้นเลยเนี่ย สภาพ สภาพน้ำยักษ์ สภาพน้ำยักษ์ ดูดิ
ไหน
ใหญ่กว่ากระลันอีก
เห็นแต่กระดอง
นี่ไง <laughs> เดี๋ยวปลาไล่ไปก่อน
เห็นแต่กระดอง
โอ้กิ้งก่า เออสัตว์เพียบเลยที่นี่
อีกลัว อีกลัวอย่างเดียว
หลายพันเลย
อีน่ากลัว
<laughs> กะลันกะลัน อีกัวน่าหรืออีน่ากลัวสรุป
อีน่ากลัว
ทำไมต้องเป็นทำไมถึงอีน่ากลัว มันน่ากลัวเหรอ <laughs> กะลันกะลัน
อะไร
ตะโขงอินเดียเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตะมันไม่ใช่จระเข้นะลูก มันไม่ใช่ตะเข้นะเป็นตะโขง เพราะว่าตะโขงอ่ะปากเขาจะ เล็กๆยาวๆแหลมๆ กว่าจระเข้เนี่ยตะโขง เนี่ยจระเข้ <laughs> เป็นโซนสัตว์เลื้อยคลานมั้งเนี่ย โซนสัตว์เลื้อยคลาน งู
ไอ้หนู
เออไอเหลือมตัวใหญ่เนี่ย
กลัว
อะไรนะ
อีน่ากลัว
<laughs> น่ากลัว เป็นอีน่ากลัวไปแล้วนะพวกนี้ นะ อีน่ากลัว น่ารักแค่ตาย
อันนี้อะไรเนี่ย อีน่ากลัวเหรอ
ไม่ ซาลาเมนเดอร์ เหมือนมันแข็งนะเนี่ยตัวตัวนี้ดีกว่านี่ก็ซาลาเมนเดอร์
มันไหนตัวนี้
นี่นี่นี่
ให้เต่าลามันเยอะ
ซาลาเมนเดอร์ ต้องอยู่ในน้ำเย็นนะครับ ซาลาเมนเดอร์เขาชอบน้ำเย็นลูก นี่ดูกระจกแบบเป็นไอน้ำเย็นหมดเลยอะ เออ สรุปเป็นหมาน้ำใช่ปะ แอคโชล็อก เออตัวเหมือนซาลาเมนเดอร์ คิดว่ามันเป็นเป็นซาลาเมนเดอร์เนี่ย คล้ายๆกัน ตู้ปลาแล้วไป ปลาเขาปลาเขาดำอันนี้ เห็นบ่อยแล้ว เออตัวใหญ่ ใหญ่เลยแหละ ตัวเนี้ย
ต้องบอกว่ามาที่นี่คุ้มจริงๆครับ สัตว์เพียบเลย
กระลัน กระลันปลาอะไร ปลาอะไร
อะลีเกเตอร์
ใช่ ตอนนี้กระลันชอบ ปลาลิเกเตอร์ปลาจระเข้แล้วก็เป็นปลาชาปลาชะโดนะ แต่ขอดูตรงนี้หน่อย ตรงนู้นอยู่ไกลอ่ะมาตรงนี้ สวัสดีครับ
ต้องบอกว่ามีปลาน้ำจืด ปลาแปลกๆเพียบเลย และที่นี่ยังมีอุโมงค์ปลาด้วย ยังไงเดี๋ยวพวกเราไปลุยกันต่อ
ตอนแรกนึกว่าแบบพิการเลยนะ อ๋อปลาชะโดตัวงอ มันเป็นพันธุ์ของมันอย่างเงี้ยเหรอเนี่ย ตอนแรกนึกว่าแบบเป็นอะไร ดูดิ ตัวงอเลยอันนั้นเนี่ย ปลากระเบนแบทแมน เนี่ย เนี่ยเนี่ย ดูเขาบินดูดิเหมือน เหมือนค้างคาวเปล่า เนี่ย นี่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  เนี่ย เหมือนค้างคาวนะมันเหมือนไม่มีปีกอะ ไม่เหมือนปลากระเบนทั่วไปอะนะ มันเป็นปลากระเบนแบทแมน
และแล้วพวกเราก็มาถึงอุโมงค์ปลา
เชิญชมบรรยากาศและความสวยงามกันได้เลยนะคะ
ก่อนออกครับ นี่ให้อาหารปลาช่อนอเมซอน ที่เขาให้
ถ้าใครมาเที่ยวพัทยาและกำลังมองหาสวนสัตว์ อควาเรียม แนะนำที่นี่เลยครับ Monster Aquarium Pattaya ต้องบอกว่ามีทุกสรรพสัตว์จริงๆ รวมถึงสัตว์แปลก สัตว์หาดูหาชมได้ยาก ยังมีสัตว์ปีกอีก
พอเดินขึ้นมาด้านบนก็จะมีกรงนกอีกนะครับ จริงๆมีสัตว์อีกหลายอย่างหลายชนิดที่เรายังไม่ได้ถ่ายนะครับ ต้องบอกว่ามาที่นี่นี่คุ้มจริงๆครับ อันนี้เป็นโซนนกครับ ด้านล่างก็จะมีเป็นคาเฟ่ให้ซื้อเครื่องดื่มซื้ออาหาร เออคุ้มจริงๆอ่ะที่นี่ ค่าบัตรเข้าชมไม่แพง แถมได้ดูสัตว์เพียบเลย นี่ครับโซนนก ไม่เดินไม่ไหวนะครับ